ดวงชะตาประจำวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ผมหยิบได้ไพ่ Emperor โอ้โหไพ่ราศีเมษนะครับไพ่ Emperor ขึ้นมาเลยวันอาทิตย์เนี่ย Emperor เนี่ยนะราศีเมษไพ่แบบนี้เป็นไพ่ธาตุไฟเป็นธาตุไฟพอดีเลย คนวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้า การค้าการขาย ดีมาก ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์โดยเฉพาะถ้าคุณต้องติดต่อธนาคารติดต่อหน่วยงานราชการหรือว่าคุณต้องติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ วิ่งเต้นติดต่อใครเป็นโอกาสดีที่จะเจรจาสรุปในเรื่องของการค้าและการเงิน นะครับเป็นจังหวะดีมากพรุ่งนี้นะครับคุยงานได้ สรุปปิดจบงานได้วันอาทิตย์ ความรักดีด้วยครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนวันอาทิตย์ที่ไปกินข้าวนอกบ้านหรือไปเที่ยวไปดูหนังไปฟังเพลงหรือนัดเดทไว้เนี่ยจังหวะดีมากเลยเด่นมากสำหรับคนโสดคนไม่โสดก็หลบหน่อยนะครับ พรุ่งนี้คนวันอาทิตย์ถือว่าดวงดี มีจังหวะดีมากของโชคชะตา ขยันขันแข็งแต่เช้าแล้วจะเด่นมากๆสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ดีทั้งงานทั้งเงินและรักมีปัญหาอะไรแก้ไขได้หมดนะครับต่อไปครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์คนวันจันทร์นะครับไพ่ใบแรกได้ไพ่ อัศวินถือถ้วย2เหรียญแล้วก็4เสานะครับคนวันจันทร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้การงานคลายเครียดลงมานิดนึงนะครับยุ่งตอนเช้า นะฮะตอนบ่ายซาหรือยุ่งตอนบ่ายตอนเช้า ก็ซาประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะดีในเรื่องของงานประจำพรุ่งนี้แก้ไขปัญหาต่างๆได้มีโอกาสดีได้ไอเดียใหม่ๆได้ความคิดใหม่ๆถ้ามีการเดินทางติดต่อลูกค้าผมถือว่าพรุ่งนี้คุณต้องขยันมากขึ้นนะครับแต่มีออเดอร์รออยู่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ ในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันคนวันมีโอกาสที่จะค้าขายได้ยอดได้ออเดอร์ผันเงินเข้ามาในระดับปานกลางของคนที่เกิดในวันจันทร์ความรักของคนวันจันทร์จะมีคนเข้ามาจีบ นะครับความรักจะมีคนเข้ามาจีบนะครับหรือว่ามีของฝากของขวัญเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าคุณจะสนใจหรือไม่สนใจแค่นั้นเองนะครับข่าวดีที่รอคอยในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะมีเข้ามาพรุ่งนี้ยิ้มแต่เช้าเลยคนวันจันทร์แล้วจะโชคดีทั้งงานและความรักครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคารมาดูซิ คนวันอังคารเป็นเช่นไรคนวันอังคารได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้าและก็3ไม้เท้าไพ่2ใบนี้จะหมายถึง มือถือ นะครับคอมพิวเตอร์ การติดต่อการค้าขายออนไลน์คนวันอังคารที่ค้าขายของออนไลน์หรือจะซื้อมือถือใหม่เปลี่ยนมือถือใหม่หรือรอคำตอบรอแฟนคุยกับแฟนคุยกับลูกค้าคู่ค้าแจ๋ว หมดเลยมีความสุขดีนะครับโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยการขยายลูกค้าการซื้อการขายซื้อง่ายขายคล่องนี่คือวันพรุ่งนี้ของคนวันอังคารนะครับเรื่องของความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะครับคุณมีคนวันอังคารมีโอกาสพูดคุยถูกคอพบรักกับคนในครอบคนใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานในแวดวงทำงานเดียวกันนะครับ หรืออีกในหนึ่งคนวันอังคารที่กำลังคบกับชาวต่างชาติกำลังติดต่อกับคนต่างแดนถือว่าเป็นจังหวะดีที่จะมีการสัญญาตกลงจ่ายเงินหรือตกลงในเรื่องของการเดินทางมาพบปะเพื่อเจรจา นัดสำคัญนั่นเองนะครับวันพฤหัสถือเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนวันอังคารถือเป็นวันที่ ดีในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินในอนาคตครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ราชินีถือเหรียญและไพ่หนึ่งถ้วยโอ้โหวันพุธเมื่อไรก็ตามที่ผู้หญิงมาอยู่รวมกันนะครับการนินทาจะเกิดขึ้นนะครับ พรุ่งนี้ คนวันพุธนะฮะ โดยเฉพาะวันพุธผู้หญิงนะครับคุณโดนนินทาแน่นอนคุณอาจจะสวยเกินไปหรือช่วงนี้คุณมีเงินเข้าเยอะเกินไปหรืองานคุณเด่นแน่นอนคุณจะต้องถูกนินทามีเคล็ดลับอยู่ว่าคุณห้ามนินทาใครไม่ฉะนั้นแล้วลาภลอยจะหายไป ต้องบอกแบบนี้ว่าพรุ่งนี้ลูกค้าตรึมท่านที่เกิดในวันพุธนะฮะลูกค้าเยอะ โทรศัพท์เข้าเพียบถ้าไม่มีคนมาหาก็โทรมานะครับไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ นะฮะโดยเฉพาะค้าขายออนไลน์รีบโพสต์แต่เช้าเลยนะฮะถ้าเปิดร้านค้าอยู่ก็รีบเปิดร้านทำความสะอาดบูชาพระให้ดีนะครับการงานเข้าตรึมแน่ความรักโดดเด่นมีเสน่ห์โดยเฉพาะท่านที่ มี ยังไม่มีแฟนนี่ยังไม่มีแฟนนี่พบรักมีโอกาสพบรักเริ่มต้นจากความรู้จักกัน เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะครับพรุ่งนี้ความรักหวานชื่นสบายอกสบายใจได้ดีทั้งงานเงินและรักมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะจ่ายเงินเกี่ยวกับค่าซ่อมแซม ต่างๆภายในบ้านหรือรถนะครับหรือลูกบุตรหลานนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสนะครับคนวันพฤหัสในวันพรุ่งนี้ผมหยิบได้ไพ่4เหรียญและ4ถ้วย เวลาไพ่เลข4มาผสมประสานกันแบบนี้ต้องบอกว่า คุณต้องจัดตารางเวลาให้ดีนะ ไม่ฉะนั้นแล้วงานบางอย่างเสร็จบางอย่างไม่เสร็จเขาเรียกว่าไม่ happy เท่าไหร่นะ ทั้งๆที่สถานการณ์มันก็ดีแหละแต่คุณจะกลัวที่มันเสียเองเพราะความขี้เกียจเอ่ยปล่อยปละละเลยเอ่ยนะครับวางแผนงานให้ดีตั้งแต่เช้านะครับถ้าตื่นเช้าเคลียร์งานให้เสร็จในครึ่งวันแรกได้ยิ่งดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคกระเพาะการปวดท้องระบบขับถ่ายคาดว่าน่าจะมีปัญหาสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่า เรื้อรังแน่นอนถ้าคนวันพฤหัสทะเลาะกับแฟนมีโอกาสที่จะเรื้อรังนะฮะจะคืนดีก็วางใจไม่สนิทนะครับยังมีอารมณ์ที่พลุ้งพล่านอยู่นะครับความรักของคนพฤหัสในช่วงนี้มีความจำเป็นต้องห่างจากคนรักเพราะหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่า ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนเพิ่มหรือซื้อสินค้าเข้ามาตุนไว้นะฮะให้ขายสินค้าเก่าบริหารจัดการสินค้าในสต็อกให้ดีก่อนคนพฤหัสที่เดินทางขับรถขับราต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งมีดวงที่จะต้องเดินทางแบบเร่งด่วนด้วยสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับระวังลื่นล้มในห้องน้ำต่อไปครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นเช่นไรสุขภาพจิตสุขภาพใจยังไม่ดีหรอกนะครับเพราะว่าไพ่ห้าถ้วยมันแปลว่าเรื่องเก่าๆที่ยังรบกวนจิตใจคนวันศุกร์อยู่คนวันศุกร์พรุ่งนี้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะครับไม่สบายใจทั้งเรื่องของการงานนะครับยอดขายยังไม่ happy เท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเงินมีดวงต้องซ่อมรถ นะครับมีดวงต้องเดินทางต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอันนี้หนักใจสักนิดหนึ่งนะครับคนวันศุกร์ที่ขี้เกียจต้องขยันนิดหนึ่งนะครับไพ่กรณีนี้ปิดหัวปิดท้ายแบบนี้เนี่ยมันจะแปลว่า เสียดายโอกาสเสียดายเวลาที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญนะครับคนวันศุกร์ต้องบอกว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่มาถึงเหมือนนักกีฬาที่ต้องฟิตกล้ามเนื้อไว้พร้อมนะครับที่จะต่อสู้กับคู่แข่งนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดว่ามีความขยันขันแข็งในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงบ่ายๆไปแล้วถึงมืดๆก็มีออเดอร์เข้ามานั่นเองนะครับความรักของคนวันศุกร์ปานกลางไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นักนะครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์เป็นเช่นไรมีวันเสาร์หลายคนกำลังรออยู่นะครับพรุ่งนี้ได้ไพ่เด็กถือเหรียญครับวันเสาร์แล้วก็ไพ่3ถ้วยกินอร่อยได้เงินใช้นะครับไปอยากจะไปเดินห้างก็ได้ไปไปกินอะไรที่มันเป็นของแปลกๆของที่ไม่เคยกินก็ได้ไปนะครับถือว่าพรุ่งนี้การค้าการขายดีนะครับมีเงินเข้ามือแน่นอนนะครับความรักมีโอกาสทะเลาะและขัดแย้งกับคนรักได้ นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันกับคนรักอาจจะโทรเข้ามาไม่ติดหรือใช้อารมณ์กันถ้าใช้อารมณ์พรุ่งนี้มีปัญหาแน่บอกได้เลยอย่าใช้อารมณ์ขับรถขับราขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายนั่งรถนั่งลาต้องระมัดระวังนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์โดยเฉพาะในช่วงเย็นๆเย็นๆพบๆมืดๆอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับมีดวงที่จะมีคนมายืมตังค์ด้วยคนวันเสาร์ ผมก็ต้องบอกว่า ในช่วงนี้นะฮะไตร่ตรองให้ดีก่อนถ้าเกิดว่ามีคนมายืมเงินคุณนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสูญและเสียเปล่าไปได้นะครับ เอาละครับนี่คือดวงของคุณกับผมอาจารย์นกยิปซีดวงดาวในพราวพยากรณ์นะครับ